ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เพิ่มเงินผู้พิการ 1,000 บาทถ้วนหน้าจะได้ทันมีนาคม 67 ไหม หลังจากที่ทางคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ออกมาบอกผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ก็เดินหน้าในการปรับเพิ่มทั้งเบี้ยผู้พิการ และเบี้ยผู้สูงอายุนะครับให้เป็น 1,000 ถ้วนหน้าเนี่ยก็จะมีการใช้นโยบายนี้ในอนาคต แต่ไม่น่าจะทันเดือนมีนาคม อันนี้บอกไว้เลยไม่น่าจะทัน เพราะมันต้องผ่านหลายด่านนะครับ กว่าที่จะมีการอนุมัติในโครงการนี้เกิดขึ้น ดังนั้นเดือนมีนาคม 67 ผู้พิการยังได้รับเงิน 800 บาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตนะครับ มาตรการนี้ได้มีการอนุมัติเมื่อไหร่ จะได้ปรับเพิ่มเดือนไหน สตังค์จะรีบอัปเดตทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ